สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียนแบบฝึกหัดที่เราทำวันที่สามสิบนะคะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะนักเรียน เราไปดูเลยค่ะ
หน้าจอขาวไม่เคยเจอนะ
วิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียน
เคยเจอแต่หน้าจอดำ
วิชาคณิตศาสตร์นะคะใบงานวิชาคณิตศาสตร์ที่เราทำเมื่อวานนะคะเรื่องการบวกจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักที่มีผลบวกเป็นสิบนะคะนักเรียน
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูนะคะนักเรียน หกตัวสีแดงนะคะตัว จำนวนนับสีแดงนะคะเป็นจำนวนนับที่เราเติมลงในช่องว่างนะคะนักเรียน นักเรียนก็ตรวจแบบฝึกหัดตามคุณครูเลยนะคะ หกบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบนะคะนักเรียนช่องสี่เหลี่ยมเราเติมนะคะหกบวกสี่เท่ากับสิบนะคะเราเติมสี่นะคะนักเรียนต่อไปข้อที่สองนะคะเราเติมเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะคะต่อไปข้อที่สาม สามบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบเราเติมเจ็ดนะคะสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะคะต่อไปสี่เหลี่ยมบวกห้าเท่ากับสิบนะคะเราเติมห้านะคะนักเรียนห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะคะต่อไปสี่เหลี่ยมบวกแปดเท่ากับสิบนะคะเราเติมเลขสองนะคะสองบวกแปดเท่ากับสิบนะคะนักเรียนสี่บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบเราเติมหกนะคะสี่บวกหกเท่ากับสิบนะคะนักเรียนไม่ยากเลยต่อไปเก้าบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบ สี่เหลี่ยมเราเติมหนึ่งนะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะคะนักเรียน สี่เหลี่ยมบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะคะสี่เหลี่ยมเราเติมเลขสามนะคะ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่สองนะคะโยงเส้นจับคู่จำนวนนับที่บวกกันได้สิบนะคะ เราไปดูที่เลขห้าก่อนนะคะนักเรียนห้าโยงไปหาอะไรคะนักเรียน ห้าโยงไปหาห้านะคะห้าบวกห้าได้สิบ จำนวนนับหนึ่งโยงไปหาจำนวนนับเก้านะคะหนึ่งบวกเก้าได้สิบนะคะ สองโยงไปหาแปดนะคะสองบวกแปดได้สิบนะคะสามโยงไปหาเจ็ดนะคะสามบวกเจ็ดได้สิบนะคะนักเรียนสี่นะคะสี่โยงไปหาหกนะคะสี่บวกหกได้สิบนะคะนักเรียนนักเรียนดูตามเฉลยได้เลยนะคะ ต่อไปเราไปดูวิชาภาษาไทยค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีคำที่ประสมด้วยสระอะนะคะนักเรียน นักเรียนก็อ่านคำนะคะคำไหนที่ประสมด้วยสระอะนะคะ นักเรียนก็ระบายสี เราไปดูคำที่ผสมด้วยสระอะกันนะคะ มีคำอะไรบ้างนะคะ นักเรียน นักเรียนตรวจสอบตามคุณครูเลยนะคะ มีคำว่ามะไฟนะคะ มออะมะ ฟอไอไฟคำว่ามะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะ มะไฟ กระทะ มะนาว ตะโกน นะคะ กะลา มะพร้าวคะน้า กระบุง กระเช้า กะปินะคะ ที่นักเรียนต้องระบายสีนะคะ นักเรียน มีใครถูกหมดไหมคะนักเรียน มีคำว่ากลัว นักเรียนดูคำว่ากลัวนะคะคำว่ากลัวสะกดว่ากลออัวกลัวนะคะ ไม่ใช่คำที่ผสมด้วยสระอานะคะนักเรียนนักเรียนมองเห็นไหมคะอากาศไม่ใช่สระอะนะคะ นักเรียน ต่อไปเราไปดูวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ นักเรียนวิชาสุดท้ายของเมื่อวานนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนดูนะคะ เรื่อง I am เป็นการแนะนำตัวเองนะคะ I have เป็นการบอกว่าฉันมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคจากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากภาพ น้องเขาชื่อแอนนะคะ นักเรียน A N N อ่านว่าแอนนะคะ แล้วก็มีสิ่งของมีตุ๊กตาบาร์บี้กับมีมีลูกแมวใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนก็บอกชื่อก่อนเลย ไปดูประโยคนะคะ I am Ann นะคะ ฉันชื่อแอนนะคะนักเรียน ประโยคที่ว่าฉันมีนะคะ นักเรียนก็เขียนว่า I have a doll ฉันมีตุ๊กตา and I have a cat และฉันมีแมวนะคะ นักเรียนแต่งประโยคแบบนี้ไหมคะ ถ้าแต่งแบบนี้ถูกต้องนะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ น้องชื่อทิมนะคะ T I M ทิมนะคะน้องมีจักรยานกับรถตู้นะคะ นักเรียน นักเรียนก็แนะนำตัวเองก่อน I am Tim I am Tim นะคะ I คู่กับ am นะคะนักเรียน I am Tim ถ้าจะบอกว่าฉันมี I have a bike and I have a van ฉันมีรถจักรยานและฉันมีรถตู้นะคะนักเรียน ยากไหมคะ นักเรียนคนไหนที่แต่งประโยคได้ถูกต้องเก่งมากเลยนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราจะเจอกันในเรื่องของการเฉลยแบบฝึกหัด เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ นักเรียนสำหรับแบบหัดของวันนี้ คุณครูก็จะเฉลยในวันพรุ่งนี้นะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ